You a fool's gold. Yes, I did.
สวัสดีครับผมต่อนะครับมาคลิปนี้ ผมไปได้ตัวนี้มา มันเป็น Wireless Resonance นะครับ Wireless Resonance Speaker เป็นลำโพงที่ใช้คลื่นสะท้อนของเสียงนะครับ ผ่านวัตถุ ไอ้ทรงแบบเนี้ย ผมเห็นใน TikTok มีอยู่ช่องหนึ่ง มันรีวิว เยอะเลย รีวิวว่าดังเสียงดีแบบนั้นแบบนี้นะครับ ไอเสียงอะ่ะ ผมยอมรับจริงๆว่ามันดัง แต่ความเพราะไม่ต้องพูดถึงครับ มันเพราะสู้ลำโพงปกติไม่ได้แน่นอน เพราะว่ามันใช้คลื่นสะท้อนออกมาอีกทีหนึ่ง เสียงเบสอะเสียงเบสมีอยู่ มีออกอยู่ แต่ไม่ถึงกับเยอะอะไรมากมายนะ พอได้ยิน ตึกตึก แล้วก็เสียงเบสสะเทือน พอได้ยินบ้างนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ฟัง แล้ววัตถุที่มันสะท้อนเสียง สะท้อนเสียงผ่านไปได้ดีที่สุดนะครับ เท่าที่ลองมาเนี่ย กล่องโฟม กล่องโฟมเนี่ยดัง น่าจะดังที่สุดแล้ว ถ้าแผ่นไม้ก็ต้องบางหน่อยนะครับ ถ้าหนาอย่างพื้นโต๊ะเนี่ย มันจะไม่ค่อยดัง หรือกล่องกระดาษแบบนี้ก็เล็กไปบางไป ไม่ค่อยดังครับ ต้องเป็นกล่องใหญ่ๆ แล้วก็ไม่หนามาก มันถึงจะดัง สังกะสียังไม่ได้ลองนะ <laughs> แต่ที่รู้แน่ๆคือดังชัวร์ๆกล่องโฟมครับดัง ที่ผมเอาตะกั่วมาแปะข้างบนเนี่ย เพื่อให้มันมันมีน้ำหนักกดลงมานะ เพราะว่าถ้าเดิมๆเนี่ยมันจะเบา แล้วแม่เหล็กที่ให้ดูดมาเนี่ยมันดูดไม่ค่อยแรงครับ เพราะว่าไอ้ลำโพงตัวเนี้ย ถ้ามันยิ่งแนบสนิทกับพื้นเท่าไหร่ เสียงมันจะสะเทือนส่งไปดีเท่านั้น และนี่คือกล่องมัน ในกล่องมันก็จะมีคู่มือครับ แล้วก็มีพวกแท่น แท่นจับ แท่นยึดต่างๆ เนี่ยคู่มือ คู่มือก็ประมาณนี้ครับ เฮ้ยมันมี ที ดับเบิลยู เอส ด้วย มัน สองตัวได้ด้วยเหรอวะเนี่ย เดี๋ยวผมลองแปลก่อนแป๊บหนึ่ง อ่า เท่าที่แปลนะครับ มันสามารถเชื่อมต่อสองตัวได้เป็นแบบสเตอริโอ แล้วก็วิธีเชื่อมต่อสองตัวนะ เปิดลำโพงพร้อมกัน สามถึงห้า วิ มันจะจับคู่กันเองโดยอัตโนมัติครับ เราไม่ต้องไปกดอะไร แค่กดเปิดเครื่องพร้อมกันแค่นั้น แล้วก็รับสายได้ รับสายวางสายได้ กดคาไว้เพื่อปฏิเสธ มันจะมีตุ่มหนึ่ง เนี่ยไอ้ตุ่มเพเนี่ยมั้ง อ่าใช่นะ กดปุ่ม เปิดปิดสั้นๆ อ๋อ ปุ่มเปิดปิดนี่หว่า นี่ครับ ปุ่มเปิดปิดก็ปุ่มนี้ เพื่อรับสายหรือวางสาย กดคาไว้เพื่อปฏิเสธ มันบอกปุ่มเปิดปิดนะ ใช่ปะ on off อ่าใช่เนี่ย แต่ผมไม่ได้ลองนะครับ เปิดปิดอะเพราะว่าไม่ได้ รับโทรโทรศัพท์ผ่านในพวกนี้อยู่แล้ว ในกล่องมันก็จะมีครับคู่มือ อยู่หนึ่งใบ แล้วก็มีแท่นเนี่ยแท่นวาง มันเหมือนตัวดูดอะอันเนี้ย มันเหมือนตัวดูด มันเหมือนจุกดูดอะอันเนี้ย ไม่รู้ว่าใช้กับอะไรเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสายชาร์จ Type C ก็มีเท่านี้ครับ ในคู่มือ ส่วนเสียงนะครับ เสียงผมจะลองให้ดู จับคู่ก่อน มันใช้แรงสะเทือนอะส่งผ่านเสียงผ่านวัตถุ เพราะว่าเวลาเปิดมันจะสะเทือนเลยช่วงเนี้ย ตัวบอดี้มันเป็นพลาสติกนะครับ มันเลยเบา ดังอะดังอยู่ แต่ฟังเพลงไม่เหมาะครับ ผมบอกเลยมันไม่เพราะ ถ้าฟังพวกเรื่องเล่าอะได้อยู่ เสียงคนพูดอะ มันดังอารมณ์คล้ายๆลำโพงวัดอะ ไอฮอนอะลำโพงฮอน เหมือนลำโพงโทรโข่งครับ ดอกมันบานอะ แล้วก็มีไส้ยาวๆตรงกลาง ลำโพงฮอน ผมเรียกถูกเปล่าก็ไม่รู้นะ ไอ้ลำโพงวัดอะ มันชื่อ เอส ซี ครับ เอส ซี Speaker จับคู่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดเพลงให้ดู ถ้าไม่วางกับพื้นอ่ะ ถ้าไม่วางกับพื้นไม้หรืออะไร มันจะไม่ได้ยินเลย อ่า ตอนนี้เปิดแล้วเนี่ย
Rushing it around right now. I need a miracle. Hurry up now.
เนี่ยจะไม่ค่อยดังหรอกไอ้วางพวกกล่องพวกอะไรเนี่ย
Stranded, reaching out. I call your name, but you're not around. I say your name, but you're not around.
นี่ลองวางบนนี้ครับ
I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. Think I'm losing my mind now. It's in my head, darling, I hope that you'll be here
นี่เร่ง
the most. So don't let me
สุดแล้วเนี่ย
down, don't, don't let me down, don't let me down.
มันมีเบสอยู่นะ ตอนเบสมามันจะสะเทือน เนี่ยเบสเบสมา <laughs> มันได้ยินเบสอยู่แต่มันไม่ค่อยชัดครับ แล้วสะเทือนโคตรแรงเลย มันต้องเป็นกล่องโฟมอะ ถ้าเป็นกล่องโฟมนะ มันจะดังกว่านี้อีก เดี๋ยวลองหาเพลงอื่น อ่าก็ประมาณนี้ครับเสียง จะให้ดังกว่านี้ต้องเป็นกล่องโฟม แต่พื้นที่มันจำกัดครับ ผมเลยเอากล่องโฟมเข้ามาลองให้ฟังไม่ได้ เดี๋ยวผมออกไปลองให้ฟังแล้วกัน ลองกับกล่องโฟมให้ฟัง กล่องใหญ่อะ เสียงจะดังกว่านี้อีก เดี๋ยวตอนท้ายคลิป ตอนท้ายคลิปไปลองกับกล่องโฟมให้ฟัง กล่องใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเสียงคนพูดครับ เสียงคนพูดอะจะจะชัดหน่อย เอาเล่าเรื่องผีแล้วกัน
ที่เจ้าหน้าที่คนเมื่อกี้บอกว่าให้พวกเขาเนี่ยเดินเลี้ยวขวาจะถึงที่ทำการ แต่คราวนี้ครับมอเตอร์ไซค์ที่พี่คนนี้นั่งมากับบอย เขาพาเลี้ยวซ้ายครับ บอกว่าทางนี้สะดวกกว่า
อ่านี่ ถ้าเป็นเสียงคนพูดอะ
ซึ่งพี่คนนี้ก็เลยเล่าให้กับคนขับรถมอเตอร์ไซค์คนนี้ให้ฟังครับว่า
เสียงคนพูดชัด
พวกเขาเนี่ยมาเที่ยวกัน แล้วบอยที่เป็นเพื่อนเนี่ยไม่รู้เป็นอะไร ทันใดนั้นครับ คนที่ขับรถเนี่ยก็หัวเราะขึ้นมาครับทำเอารุ่นพี่คนนี้ถึงกับขนลุกเหมือนกันครับ กับสิ่งที่มันเปลี่ยนไป อยู่ดีๆครับ คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้เนี่ย เขาเหมือนกับจะพูดยานยานแล้วก็เสียงก็เป็นเสียงที่ใหญ่ขึ้นมากครับ เขาพูดประมาณประมาณว่าเออ
ถ้าดึงออกก็เงียบ ถ้าวางไปก็ดังเหมือนเดิม
กับสิ่งที่พบเจอ ตอนนั้นเนี่ยเริ่มกลัวมากๆแล้วครับ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากลุ่มเพื่อนๆที่เดินเลี้ยวขวา
ผมก็ไม่รู้มันออกแบบมาเพื่ออะไรเหมือนกันนะ
พาเลี้ยวซ้าย แต่พอขับมาจนถึงสะพานไม้หลังที่ทำการครับ เจ้าหน้าที่ที่ขับรถเนี่ยก็บอกให้ประคองบอยลงไป
ไม่รู้ว่ามันออกแบบมาเพื่ออะไรเหมือนกันไอ้ลำโพงแบบ
พยาบาล ตอนนั้นตัวบอยมันไม่หนักเหมือนเมื่อก่อนเลยครับ
ใช้คลื่นสะท้อนเนี่ย
พอถึงที่ห้องพยาบาล
ถ้าเอาไปแตะที่ตรงโหนกโหนกแก้มอ่ะ เอาไปแตะตรงโหนกแก้มอ่ะ มันมันจะเหมือนไปดังอีกข้างหนึ่ง <laughs> เหมือนมันจะไปดังที่หูอีกข้าง
ขาเนี่ยมันไม่ได้เพียงพอให้มาถึงที่ต้องการได้ครับ เหมือนกับพวกเขาก็อาศัยแสงไฟจากโทรศัพท์มือถือตลอดเวลาเลย
เอาไปแตะตรงไหนได้ยินตรงนั้นครับ ไปแตะที่หัว เอาไปแตะไว้ตรงหัว ลำโพงสายลับมั้ง
เพื่อนคนหนึ่งครับในระหว่างเดิน โดนผลัก สองคัน
ถ้าไม่สะเทือนมันจะไม่ดังนะครับ เนี่ยตอนนั้นมันก็สะเทือนอยู่
ตกหลุมเลย แต่ความรู้สึกคือมันเหมือนกับมีคนเนี่ย ผลักเขาครับให้ตกหลุม โดยเพื่อนทุกคนเนี่ยยืนยันว่าไม่มีใคร
ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ลำโพงแปลกๆนะ ทำมา ไม่รู้ทำมาเพื่ออะไรเหมือนกัน
คืออะไรด้วยซ้ำไป เขาเลยรีบเดินเข้าไปครับ ยิ่งเดิน
แล้วเดี๋ยวไปฟัง
แสงไฟที่เห็นว่ามันดูเหมือนไกลๆแต่พอเดินไปเดินไป
เสียงจากกล่องโฟมใหญ่ๆช่วงท้ายคลิปครับ
ไอ้แสงไฟ
คลิปนี้คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป
ไปหายไป
ไปละ
เขายังพากันเดินต่อไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเดินมา
ก็สุ่มเสี่ยงนะอาร์ตนะเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะออกเป็นยังไงออกหัวออกก้อยเนาะจะก็ต้องระวัง
ใช่ครับ
โซเชียลหน่อยสิตอนนี้ที่ที่ฟัง The Shock อยู่อ่ะคุณเคยไปบนที่ไหนบ้างคุณส่งมาหน่อยจังเลยนะสถานที่คุณไปบนน่ะนะบนที่ไหนบนแบบที่ดีที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรยังไงหรือเคยเคย ไปบนแบบไปบนศาลที่เป็นเป็นศาลออกออกผีแบบเนี้ยเอออยากรู้เหมือนกันนะนะครับคือบนกับพระบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังเข้าใจแต่ถ้าไปบนกับผีอ่ะผลที่มันได้รับมามันจะเป็นยังไงอ่ะเป็นแบบเรื่องเรื่องที่อาร์ตเล่า